สวัสดีครับครีเอเตอร์ว่าที่ครีเอเตอร์และผู้ที่สนใจจะเป็นครีเอเตอร์ในอนาคตนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณครีเอเตอร์หลายคนนะครับที่มาร่วมเป็น case study เป็นแนวทางต่างๆ ให้เราได้ศึกษากัน หนังสือทำสติ๊กเกอร์ LINE ขายเป็นล้านเล่มใหม่นี้นะครับ ผมได้รวบรวมปัญหาจากครีเอเตอร์มือใหม่ทั้งหลายที่สอบถามเข้ามา รวมถึงได้ปรับปรุงเนื้อหาให้ทันสมัยเพิ่มเติมขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากมีสติ๊กเกอร์ LINE เป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่ว่าจะมุ่งที่ยอดขายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มีหลายคนไม่น้อยที่สอบถามผมเข้ามาเรื่องการทำสติ๊กเกอร์ LINE หลายคนแค่อยากให้มีสติ๊กเกอร์ LINE ของตัวเองอยู่บน LINE ไว้เวลาแชทกับเพื่อนแค่นี้นะครับ ผมรู้สึกว่านี่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ ทางเราปรับปรุงหนังสือเล่มใหม่ออกมา และ มีวิดีโอเพื่อที่จะสอนในการทำสติ๊กเกอร์ LINE ให้ง่ายและดูสะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในหนังสือยังมีแนะนำยังมีครีเอเตอร์อื่น ๆ ที่ ใช้วิธีการที่ผมว่า หลายๆ คนก็สามารถทำได้นะครับ อย่างเช่นวาดภาพ หรือบางคนปั้นเป็นดินน้ำมัน แล้วก็สามารถทำเป็นสติ๊กเกอร์ LINE ออกมา เพราะฉะนั้นก็คือ วิธีการ หลาย ๆ อย่างนะครับ เราสามารถปรับปรุงเอามาทำสติ๊กเกอร์ LINE ในแบบของเราได้ ไม่จำเป็นเฉพาะต้องทำตาม ในหนังสืออย่างที่ผมแนะนำนะครับ หาไอเดียหาสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้วาดด้วยมือครับ หลายคนก็วาดด้วยมือ แล้วก็สแกนแล้วก็ตกแต่งในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งหลายคนก็สามารถทำออกมาได้แล้วก็ทำมาได้ดี แต่ใครที่ ยังไม่มีไอเดียยังไม่มีแนวคิดว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็ดูหนังสือทำสติ๊กเกอร์ LINE ขายเป็นล้านเป็นไกด์เป็นไอเดียนะครับ ส่วนการจะทำยังไงจริง ๆ นั้นการจะประยุกต์ใช้ ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าจะประยุกต์ใช้ยังไง แล้วพบกันใน LINE Sticker Store นะครับ
สวัสดีค่ะ เมย์ทิติมาสิงแก้วนะคะสำหรับเมย์เป็นคนออกแบบอีโมพิกจี้ค่ะ หมูจอมป่วนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากมีสติ๊กเกอร์ LINE เป็นของตัวเองนะคะอย่ามัวแต่รอช้าค่ะ รีบออกแบบกันได้แล้วนะคะ ลงมือทำกันได้แล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใน LINE Web Store ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะกัญญพัฒน์ชัยเลิศวิชยาค่ะ เป็น LINE Sticker Creator Blossom Girls ก็ชอบเลยลองทำดู รู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจที่ character ของเราได้ไปอยู่บน LINE ใครที่อยากทำก็ลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็ฝาก Blossom Girl LINE Sticker ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ แฟนคลับแฟนเพลงเหินฟ้าทุกท่านครับ ช่วงนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์ลายการ์ตูนเหินฟ้านะครับโปรดติดตามนะครับสติ๊กเกอร์ลายเหินฟ้าล้านนาไทย เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ